วันนี้นะครับโค้ชศิลาจะมาทำในหัวข้อผอมเร็วนะครับผมผอมจริงนะครับถ้าเกิดเรารู้เทคนิคเกี่ยวกับการเต้นอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า heart rate นะครับผมเดี๋ยวโค้ชศิลาขอลบนี้ก่อนนะครับโค้ชศิลาจะขออธิบายง่ายๆก่อนละกันว่าทำไมอัตราการเต้นของหัวใจ heart rate เนี่ยมันถึงมีผลต่อการออกกำลังกายนะครับผมหรือเดี๋ยวโค้ชศิลาจะเขียนเส้นนะครับผมใครรู้จักโซน 2 ใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หลักการพวกนี้นะครับผมนะโซน2นะครับมันก็จะอยู่ประมาณ 65% ของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโค้ชเวลาจะเขียนไว้2หมายเลขนะครับผมอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 65% นะครับ เราจะอยู่ในโซนที่2อันนี้คือสรุปสั้นๆเลยนะคุณไม่ต้องเดาอะไรเลยนะแล้วตรงนี้ล่ะจะเป็นโซนอะไรถ้าเกิดหายใจมากกว่า 85% จะก็ประมาณโซน 4-5 เป็นต้นไปนะครับผมแล้วอัตราการเต้นของหัวใจ 95% 85% หรือว่า 65% เนี่ยมันคิดมาจากอะไรโค้ชศิลามีสูตรคำนวณให้นะครับผมเอา200นะครับผม20นะครับลบด้วยอายุได้เท่าไหร่นะครับผมพักไว้นะครับแล้วก็เอาไปคูณกับ 65% 85% นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับผมโค้ชศิลาอายุ36โอ้อันนี้บอกอายุเลยนะเนี่ยนะครับผมโค้ชศิลาก็จะได้184นี่หมายถึงหัวใจโค้ชศิลาเนี่ยจะเต้นอยู่ที่184ครั้งนะครับผมต่อ1นาทีนะครับผมแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าสูตรนี้นะครับ220ลบอายุเนี่ยมันเป็นสูตรที่ใช้กันทั่วโลกอะไรที่ใช้กันเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยแม่นยำถ้าเกิดเราอยากได้ความแม่นยำนะครับต้องไปที่โรงพยาบาลพวกหรือว่ามหาลัยที่มีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผมเขาก็จะมีเครื่องวัดนะครับที่เป็นวัดออกซิเจนในการใช้แล้วก็มีเรื่องหน้ากากเข้าแล้วก็ให้เราไปวิ่งนะครับผมมันจะเหมาะสมสำหรับการที่คนที่เป็นนักกีฬานะครับที่ต้องการความแม่นยำว่า1นาทีเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของเราอะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราธรรมดาคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราไม่ต้องการความแม่นยำขนาดนั้นนะครับผมเท่านี้ก็คือถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะตัวนี้นะครับหมายถึง 100% นะครับ 100% ก็คือ1นาทีนะครับผมก็เวลาเต้นอยู่ที่184ครั้งต่อนาทีฉะนั้นเรามาดูว่าโซน2นะครับมันเขาเขียนว่า 65% นั่นหมายความว่าโค้ชศิลาก็ต้องเอา 65% เนี่ยไปคูณกับไอ้ตัว 100% นะครับผมโค้ชศิลาก็จะได้เฉลี่ยอยู่ที่120 beat per minute นะครับก็คือ120 ครั้งต่อนาทีถ้าเกิดใครเคยใช้อัตราการเต้นของหัวใจที่แบบมันเป็นนาฬิกาจับอะครับพวก Fitbit หรือว่า Apple Watch นะครับผมหรือว่าที่เราไปฟิตเนสนะครับเครื่องลู่วิ่งใช่ไหมครับเขาจะมีให้จับพอจับปุ๊บ heart rate คำนวณเลยมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลขนะครับ130 120 140นี่แหละครับผมเขาคิดให้เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดว่าโค้ชเวลาลองนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่า 85% ขึ้นไปเนี่ยที่มันเหนื่อยมากๆเนี่ยเอาชนิดที่ว่าหายใจไม่ทันหายใจหอบเนี่ย โค้ชเวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่มันก็จะได้ประมาณ 150 ขึ้นไป ถ้าเกิดหัวใจของโค้ชศิลานะครับขณะออกกำลังกายเต้นประมาณ 150 ขึ้นไปนะครับผมแต่แตะ100แบบ70 180อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าโค้ชศิลาเหนื่อยแทบจะขาดใจแล้วนะครับผมอย่างที่บอกนะครับมันเป็นตัวเลขเฉลี่ยนะครับบางคนอาจจะขึ้นไปมากบางคนอาจจะลงไปมากนะครับมันอยู่ที่ ความแม่นยำของเครื่องนะครับผมด้วยนะครับผมแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะโค้ชนะครับผม คุณมาดูตรงนี้นะครับสำคัญมากๆมันอยู่ที่แหล่งพลังงานครับใครเคยได้ยินบ้างถ้าเกิดเราจะออกกำลังกายให้ burn ไขมันนะครับเราต้องออกกำลังกายตั้งแต่30 นาทีขึ้นไป มันถึงจะทำให้ไขมันเริ่มทยอยมาใช้นะครับผมแต่เรื่องจริงนะครับผมโค้ชศิลาขอบอกว่าไม่จริงนะครับผมร่างกายใช้พลังงานจากทุกส่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไขมันนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับผมนั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นความหนักปานกลางหรือ 85% ขึ้นไปหรือว่าโซน 4 โซน 5 เนี่ยมันก็ยังคงใช้ไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับผมโค้ชศิลามีคำเปรียบเทียบที่โค้ชศิลาคิดขึ้นมาแล้วมันใช้ได้ดีมากๆนะครับเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับผม ผมให้คุณสังเกตลมหายใจ แล้วก็ความเหนื่อยนะครับผมถ้าเกิดคุณไปวิ่งกับเพื่อนนะครับผมคุณยังพูดคุยกับเพื่อนได้ขณะวิ่งไปอันนี้ให้สังเกตและให้เดาเลยว่าต้องเป็นอยู่ในโซน 2 แน่ๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่คุณไปวิ่งกับเพื่อนหรือไปเล่นคลาสก็ตามนะครับผมไม่สามารถพูดกับเพื่อนหรือว่า ไม่มีอารมณ์ enjoy กับใครเลยหายใจยังไม่ทันเลยนะครับผมนะ เดาเลยว่าอยู่ในโซน 4 โซน 5 หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดนะครับผมคุณอยู่ที่ 85% ขึ้นไปแน่นอนนะครับผมอ่ะกลับมาครับอันนี้บอกเคล็ดลับง่ายๆนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะครับผมนะ โค้ชศิลาจะบอกนะครับ 65% หรือว่าโซน 2 เนี่ยแหล่งพลังงานหลักๆนะครับผม 75% นะครับมันจะมาจาก fat นะครับผม ก็คืออะไรเอ่ยไขมันนะครับผมว้าวแล้วอีกที่เหลือล่ะประมาณ 25% นะครับผมก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตถ้าเกิดว่ากลับด้านกันนะในส่วนของ 85% นะครับผมจากที่ด้านนี้ 75% เป็น fat ก็คือไขมันใช่ไหมครับพอเราทำอะไรที่หนักๆนะครับผมจาก 75% fat จะเป็น 75% คาร์โบไฮเดรตทันทีนะครับผมและส่วนที่เหลือ 25% นะครับ จะเป็น fat อธิบายได้อย่างไรบ้างอ่ะ เผื่อหลายท่านงงนะครับผมหมายความว่าถ้าเราทำอะไรที่เบาๆนะครับผมอยู่ในโซน 2 มั่นใจได้เลยว่านะครับ 75% ของพลังงานที่คุณใช้เนี่ยจะมาจากไขมันนะครับผมแล้วก็อีก 25% นะครับขอบังนี้ก่อนนะครับผมอีก 25% นะครับจะมาจากคาร์โบไฮเดรตโห ถือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในโหมดต้องการลดความอ้วนนะตรงนี้ต้องตอบโจทย์แน่ๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามามีอีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมทางฝั่ง 85% นะครับผม กลายเป็นว่า 75 มันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่ fat 75% แล้วมันเป็น fat เป็นคาร์โบไฮเดรตตั้ง 75% ทำไมมันถึงเปลี่ยนแบบนี้ล่ะครับผมเพราะแบบนี้นะการที่เราทำอะไรช้าๆนะครับผมค่อนข้างจะช้านะครับร่างกายเนี่ยก็มีเวลานะครับที่จะไป burn เอาไขมันดึงมาใช้แต่ในทางกลับกัน 85% หรือว่าความเหนื่อยมากๆครับมันไม่มีเวลาครับเพราะว่าเราวิ่งเร็วหรือว่าเราเล่นคลาสหนักๆหายใจไม่ทันสมมติร่างกายก็ไม่มีเวลาที่จะไปดึงไขมันนะครับมา burn ออกมาเป็นพลังงานเพราะว่ามันแบบมันต้องการที่มันเร็วๆครับผมยิ่งเหนื่อยมากพลังงานก็ต้องใช้มากหายใจถี่มากสันดาปเยอะขึ้นนะครับผมนะก็เลยต้องไปพึ่งพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตหรือว่าสิ่งที่เราเพิ่งทานเข้าไปหรือว่าไกลโคเจนที่เก็บอยู่ในกล้ามเนื้อยกตัวอย่างง่ายๆเลยเทียบนะครับออกกำลังกายถ้าเกิดว่ามี2ท่านละกันนะท่านหนึ่งนะครับผมออกกำลังกายที่โซน2ออกเฉลี่ยไป 1,000 แคลเอายกตัวอย่างง่ายๆนะออกกำลังกายยังไงให้ได้ 1,000 แคลถือว่าเยอะมากนะครับผม คุณลองดูนะครับว่าคนที่ออกกำลังกายโซน2นะครับออกกำลังกายทั้งหมดวันนั้นไป 1,000 แคลเนี่ย750 แคลอรี่นะครับเป็น fat ที่ออกไปนะครับผมแต่ 25% เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับผมไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับคุณต้องดูว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวโค้ชศิลาจะมาสรุปตอนสุดท้ายนะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปในช่วงสุดท้ายนะครับผมนะโซนที่4ถึงโซนที่5นะครับผมที่หนักอยู่ที่ 85% up นะครับแต่คุณมาดูตรงนี้นะครับ750 แคลเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าพลังงานเร็วที่เขาใช้ไปนะครับผมอาจจะออกมาจากการวิ่งเร็วๆนะครับผมวิ่ง sprint นะครับหรือว่าเข้าคลาส CrossFit นะครับ Body Combat Body Pump แล้วการเล่นอะไรหนักๆแบบนั้นจะตอบโจทย์ในช่วงลดน้ำหนักไหมอันนี้ต้องมาดูนะครับผมถ้าเกิดคุณกะจะหลอกร่างกายว่าไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลไปเพื่อไม่ให้มี carb 25% ตรงนี้ใช่ไหมครับร่างกายก็จะใช้ 100% จาก fat เลยอันนี้ไม่จริงนะครับผมคุณต้องเข้าใจว่าร่างกายเราถึงแม้จะไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลนะครับก็ยังมีพลังงานสำรองพลังงานเร็วสำรองอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญมากให้ทายว่าอะไรพลังงานเร็วสำรองนั้นก็คือ กล้ามเนื้อครับ นะครับนี่อันตรายมากสำหรับคนที่ ไม่อยากที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับผมนะจุดนี้นะครับทำไมนักกล้ามที่อยู่ในโหมดของการรีดไขมันนะครับผมก็จะไม่ค่อยที่จะไปทำอะไรหนักๆนะครับก็จะเน้นแบบเดินชันนะครับผมนะทำอะไรเบาๆนานๆนะครับผมนะและข้อดีล่ะพูดเหมือนฝั่งโซน4โซน5ไม่มีข้อดีเลยใช่ไหมครับผมไม่ใช่นะครับผมฝั่งโซนที่4กับโซนที่5เนี่ยมันมีข้อดีครับออกกำลังกายแบบหนักๆหนักๆนี่หมายถึงไม่ได้กระแทกลงกระทุบไม่ใช่นะครับหมายถึงหายใจหนักๆแบบนี้นะครับทำให้ระบบหายใจและปอดนะครับผมเลือดสูบฉีดดีขึ้นนะครับผมลดความดันในเส้นเลือดก็ได้นะครับผมไขมันในเส้นเลือดก็มีส่วนช่วยได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมสมมติว่าอันนี้คือเส้นหลอดเลือดใช่ไหมครับเวลาเราหายใจถี่หายใจเร็วหายใจแรงนั่นหมายถึงเลือดสูบฉีดดีขึ้นนะครับผมเหมือนการเปิดน้ำก๊อกแรงๆครับเวลาตะไคร่ตะกอนมันติดอยู่ในท่อใช่ไหมครับน้ำมันก็จะมีโอกาสนะครับผมที่จะพัดพาตะกอนที่อยู่ในท่อหลุดออกไปแต่ถามว่าถ้าเกิดเราออกทุกวันเลยจะเป็นเป้าหมายของการลดไขมันไหมจะตอบว่าไม่ใช่นะครับแต่จะเป็นเป้าหมายของการลดน้ำหนักแน่นอน ลดน้ำหนักนั่นหมายถึงคุณมีโอกาสที่จะสูญเสียน้ำไขมันก็ได้กล้ามเนื้อก็ได้นะครับผมทุกอย่างได้หมดเลยนั่นคือลดน้ำหนักนะครับแต่ถ้าเกิดลดไขมันนะครับจริงๆต้องเป็น เมนเทนเรื่องฝั่งนี้นะครับผมนะ รู้เป้าหมายของเราก่อนถ้าเกิดเป้าหมายของเราลดน้ำหนักนะครับผมก็อาจจะต้องทำในโซนที่2นะครับประมาณถ้าเกิดคุณออกกำลังกาย5วันนะโค้ชแนะนำเลยประมาณ4วันนะครับ 3-4 วันคุณต้องมีโซนนี้นะครับแล้วก็วันหนึ่งนะครับผมอย่างโค้ชเองเนี่ยโค้ชออกกำลังกาย1วันสำหรับโซนที่4กับโซนที่5นะครับที่แบบ 85% ของ max heart rate นะครับผมมันสำคัญครับก็คือออกวันหนึ่งนะครับผมเอาเหนื่อยให้ตายไปเลยนะครับผมนะวันเดียวแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเบาๆนะครับผมโซน2นะครับผมชิลๆนะครับวิ่งเหยาะๆนะครับผมนะโค้ชศิลาเป็นคนที่ไม่ชอบเหนื่อยครับไม่ชอบเหนื่อยหมายถึงไม่ชอบโซนนี้นะครับแต่ยังชอบโซนนี้อยู่นะครับเหยาะๆทำอะไรเบาๆเดินชันหรือว่าอะไรที่แบบ ชิลๆจะชอบมากนะครับผมนะถ้าเกิดใครชอบนะครับผมเนื้อหาในวันนี้นะครับจัดเต็มมากๆใครชอบขอคนละ1แชร์ครับนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนเราหรือว่าอยู่ในวงการออกกำลังกายต้องการอะไรก็ตามเป้าหมายลดน้ำหนักหรือว่าสร้างกล้ามหรือว่าเพื่อพัฒนาเรื่องศักยภาพในการออกกำลังกาย performance อะไรเงี้ยยังไงแชร์นะครับผมข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับผมสอบถามทิ้งไว้ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะครับผมหรือว่าคุณมีเป้าหมายในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมทำอย่างไรที่จะเห็นภาพเหล่านี้นะครับชัดเจนขึ้นต้องเข้าใจว่าโค้ชศิลาอธิบายเนี่ยมันมาจากความเข้าใจของโค้ชศิลาแต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน field ของฟิตเนสนะครับเราอาจจะมองภาพกว้างๆแล้วแบบเบลอๆอาจจะมองไม่เห็นยังไงโค้ชศิลามีโปรแกรมที่ทำขึ้นมาแล้วนะครับดูแลเนี่ยทั้งเดือนจริงๆนะครับโค้ชศิลามีแพ็กเกจนะครับผมโปรโมชั่นถ้าเกิดใครสนใจ แพ็กเกจเทรนออนไลน์นะครับผมเป็นรายเดือนนะครับเป็นตัวต่อตัวเลยโค้ชศิลาดูแลจริงๆเลยนะครับผมตัวต่อตัวเลยนะครับผมติดต่อทางผ่าน LINE แอดนะครับ
ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคอร์สเทรนออนไลน์อยู่นะครับโฟกัสเป้าหมายพิเศษเลยครับก็คือลดไขมันลดพุงนะครับกล้ามเนื้อ firm กระชับขึ้นคอร์สนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนเพราะว่าคุณสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับแล้วก็สำคัญคุณสามารถกำหนดวันและเวลาออกกำลังกายเองได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะครับทักมาที่ LINE แอดด้านล่างนี้เลยนะครับโค้ชศิลารอคุณอยู่นะครับ
ยังไงนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับถ้าเกิดว่า เสียงหรือว่าภาพมองไม่เห็นประการใดนะครับโค้ชศิลาต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงอย่าลืมนะครับเทรนออนไลน์ของโค้ชศิลานะครับฝากไว้ด้วยนะครับต้องไปก่อนแล้วนะครับผมยังไงขอบคุณมากสวัสดีครับ